โอ้โหลูกนี้ฮะ ดอกนี้จะจะ ดูได้นะครับอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับสำหรับคุณหนูๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อันนี้เป็นการแสดงนะฮะเรียนมาห้าสิบปีเต็มๆครับ ตอนนี้อายุสี่สิบเก้า กับ งิ้วมายากลเปลี่ยนหน้าหาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับนอกจากที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่เขาใส่หน้ากากเพราะว่าเจ้าหนี้เยอะฮะ ก็เปลี่ยนไหลหน้าหน่อย พอเลิกลงงิ้วไม่มีตังค์เมียก็เปลี่ยนหน้าให้ เฮ้ยโอ้โหเป็นไงครับเปลี่ยนสีแล้วครับเป็นสีฟ้านะครับดูจับตาดูนะฮะระหว่างสายตาของท่านกับ นักมายากลเปลี่ยนหน้าของเราเฮ้ย แอะแอะไงครับเป็นสีแดงแล้วครับเป็นไอแมงมุมสไปเดอร์แมน นะครับ ผ่านไปตอนนี้พบกับโจเซฟนะฮะนี่เป็นไง เฮ้ยแอะสีฟ้าหยอกหยอก ครับ เฮ้ยตอนนี้จะเป็นสีอะไร ให้คุณหนูท้ายนี่จะเป็นสีอะไรครับตอนนี้ยังเหมือนเดิมเอาละ เฮ้ย ยังยังหยอกหยอกเฮ้ย โอ้โห สีดำ เป็นไงล่ะ ลีลาดีนะฮะภรรยาบอกท่าเดียวทั้งคืนเลยพวกนี้ หันมามองหน้ายังเลย เฮ้ยหน้าดำเป็นหน้า หน้าอะไรหน้าดำเหมือนเดิม ไอ้ จับตาดูนะครับผมก็ดูน้องนะฮะ ระหว่างสายตาของท่านกับนักแสดงของเราใครไวกว่ากันอ่า ชอบใจขอเสียงตบมือนะครับไม่ชอบใจขอเสียงปรบมือเหมือนกัน เฮ้ย ยังเหมือนเดิม โอ้โหเป็นสีเขียวแล้วครับชอบใจไหมครับชอบใจขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ถ้าไม่ชอบใจมาจบมาตบนักแสดงหลังเวทีได้นะครับ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะขอบคุณนะขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับมิตรรักแฟนงิ้วนะฮะ อ่ะหน้าต่อไปครับเป็นหน้ากากเสือ ไอ้ ยะ โอ้โหเป็นหน้า ขาวนะฮะเฮ้ยอันนี้หน้าการ์ตูนใครทายถูกบ้างครับเป็นหน้าอะไรฮะเดี๋ยวจบจากมายากลเปลี่ยนหน้าแล้วจะพบกับนักแสดงมายากลอีกหนึ่งท่านนะครับผมขอบคุณนะกับทีมงานครับแชร์ล่างเอ็กเล่าสุดนะครับขอบคุณผู้จัดทุกท่านนะที่ให้เรามาทำการแสดงที่นี่ทุกๆปีนะครับเดี๋ยวปีหน้าจะเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วเฮ้ยโอ้โหจากหน้าชมพูเป็นหน้าสีเหลืองท่านต่อไปหน้าเขียวครับเฮ้ยอ้าวหน้าขาวแล้วให้ดูครับดูสองตาดูฮะสองตาล้วเป๋าสองมือก้าวเข้ามาเฮ้ยดูครับดูเฮ้ยแวบยังเหมือนเดิมเฮ้ยโอ้โหตอนนี้เป็นการอมไฟพ่นไฟครับสำหรับคุณหนูคุณน้องนะฮะอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับผมมันร้อนนะครับอันนี้นักแสดงเราเรียนมาครับเราฝึกมานะครับตอนนี้หน้าขาวนะครับชุดม่วงเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเป็นไงครับผมหน้าเหลืองเป็นหน้าดำนะครับดูจะเป็นสีอะไรครับตายไม่มีสีเฮ้ยขอบคุณขอเสียงปรบมือขอบคุณครับรางวัลครับรางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจครับมอบให้กับนักแสดงเราได้นะครับผมสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่ท่านนะครับผมนี่แห้งเจียเฮ้ยแหมก็เปลี่ยนหน้าได้ไหมอ่าสีแดงเฮ้ยขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านที่มาชมการแสดงนะครับผมคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะขอบคุณนะครับที่มาติดตามทีมงานพวกเรานะครับเป็น กับคณะงิ้วแช่ล่างเอ็กเล่าชุนนะครับผม เป็นประจำทุกค่ำคืนนะครับผมเรามากัน เจ็ดคืนแล้วใช่ไหม คืนนี้เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปต่อที่ บุรีรัมย์เหมือนกันครับอำเภอกระสังนะครับ เราจะไปต่อด้วยร้อยเอ็ดและขึ้นเชียงใหม่ครับกลับมาปัตตานี และไปต่อที่เชียงรายครับ แล้วเข้ากทมครับ ติดตามได้นะครับในแฟนเพจนะครับผม หรือว่าจะเป็น แฟนเพจนะฮะ TikTok นะครับผมติดตามกันได้นะครับ เข้าไปชมกันได้ครับ TikTok ครับ Eat Clean Special เป็นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับผม เฮ้ย หน้าเขียว เขาทำได้ยังไงครับผมติดตามครับสองสายตาของท่านกับนักแสดงของเราใครจะไวกว่ากัน เฮ้ย เฮ้ย ยะ เฮ้ยโอ้โหสามสี่หน้าครับเสียงปรบมือครับ เฮ้ยไอ้โอ้โหแปดหน้า ต่อไปหน้าผี โอ้โหเป็นไงครับ เป็นไงครับมือกล้องไหวไหมจับตาได้ไหมครับ เดี๋ยวจบมายากลเปลี่ยนหน้าเดี๋ยวจะพบกับมายากลนะครับ มิสเตอร์เอกและแองจี้เบิร์ด ขอฝากมายากลชุดนี้ไว้ด้วยนะครับผมมายากลเปลี่ยนหน้าครับกับหนุ่มหล่อครับบอยแบนด์ อันนี้ครับจากหน้าไม่มีหน้ากากเรามาดูกันดูว่า จะทำอะไรต่อเฮ้ยโอ้โห ไม่เหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนตบมือตบมือเดี๋ยวหน้ากากจะมาโอ้บ้ายอซะด้วย ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับท่านใดที่ปรบมือให้กับทีมงานเราขอให้ถูกหวยรางวัลที่สอง สาม สี่ ห้าฮะ รางวัลที่หนึ่งของพวกเราครับผม เฮ้ เทพเฮเจียเนี่ยฮะ ไม่น่าแต่งหน้าเหมือนอยู่ดีอย่างนี้ เอาครับตอนนี้พร้อมกันเฮ้ย จับตาดูดีครับชุดนี้ครับเป็นชุดไทยครับจับตาดีๆครับ ว่าใครจะเป็นหน้าอะไรนะครับผม อ่ะก็ให้ดูว่าจะเป็นหน้าอะไรไงรู้ว่าหมดขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณมากฮะน้ำมันตะเกียงหมดพอดีครับ